ไปไหนอะ สองเลย fire rate สูงก็เจอโอ้ระเบิด เอาไปไหนอะลูกไปไหนอะพี่ไปไหนอะ What the มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆวันนี้เจมจะมาลองปืนที่รัวที่สุดใน Call of Duty คนจนหรือเกม Combat Master ของเรานี่เองก็คือปืน P90 ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในระยะ 20 เมตรนี้คือศัตรูหนีหดตดหายแน่นอนครับเป็นปืนที่ค่อนข้างรัวนะครับ fire rate อย่างเร็วเลยครับยิงแบบโอ้โห หูดับตับไหม้กันไปข้างหนึ่งเลยครับโดยวันนี้นะครับเจมจะมาลองปืน P90 นะครับเป็นการเปิดซิงของเจมเลยครับใหม่ๆสดๆเลยนะครับ <laughs> ไม่เคยลองเล่นปืนนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยลองเล่นใน Combat Master สไตล์แบบวิ่งยิงเร็วนะครับมาดูกันว่าวันนี้เจมจะสามารถปลดของแต่งกันได้กี่ชิ้นนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เติบโตหน่อยนะครับเป็นไรครับแพ้แต่ก็ละมันเนี่ย <laughs> โอ้เป็นปืนที่ค่อนข้าง OP เลยนะฮะ <laughs> โอ้ fire rate มันเร็วมากเลยนะครับมันแบบระยะประชิดนี่คือแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย <laughs> เอาฮะมา แบบกลางคืนกันบ้างดีกว่าเฮ้ย นี่ไอ้พวกปีนหอคอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดผิดกดเล็งค้างไว้ <laughs> เล่นเกม FPS หลายเกมนะโอ้โห layout มันต่างกัน <laughs> เฮ้ยใครยิงเพื่อนเราโอ้ <laughs> ไม่กระหน่ำไปเลย อ๋อ โอ้โห โอ้โหถ้าเปลี่ยนกระสุนอย่างเท่ควงปืนไปด้วย เฮ้ย เอ้ยได้อยู่ โอเคโอเคถอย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  แต่มันเป็นปืนซิ่งก็จริงอะอยู่ไหนวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยทางไหนวะเนี่ย เอา <laughs> เพื่อนล้านหมดเลยฮะ แม่ใจเย็นยะไหนนะเราไม่รู้เลยนะครับ ศัตรูอยู่ฝั่งไหน <laughs> เอาละฮะ ตี โอ้ โอ้แลกกันไป <laughs> ไหนอยู่ไหนเอ่ย โอ้ ยโยสองตัว <laughs> โดยขนาดนี้จะเอาอะไรเป็นเรื่องรอดอะ <laughs> อุ๊ ระเบิดอย่างโอพีมาเลยโอ้ ศูนย์เล็งไม่ค่อย work เท่าไหร่นะมา mod ปืนอย่างไวเลยนะ โอ้โหเราต้องการแบบ dot สักหน่อยหนึ่งนะฮะอันไหนก็ได้นะเพราะค่อนข้างมองยากเลย <laughs> holo sight นะครับ <laughs> เป็น red dot ดูนะฮะว่ามันค่อนข้างยากเลย <laughs> มองไม่เห็นมากโอเคมี red dot แล้วมองชัดขึ้นเยอะ <laughs> มาวู้ลุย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 มี dot มาแล้วเว้ย <laughs> อ๋ออุ้ยตายเหรอ โอ้ dot แล้วไงก็ตายเหมือนเดิม ระยะ damage มันเยอะ fire rate สูงก็เจอโอ้ระเบิด เด้งใส่ตัวเอง ขว้างระเบิดยังไงเด้งใส่ตัวเอง มาต้องเจอเราหน่อย กูกระหน่ำ summer sale ไปแล้ว ระยะนี้อ่ะP90กินขาดนะ เรียไปก่อนเลยกู เฮ้ยซ้ายเหรอ โอ้ เอาระเบิดมากิน อะไรยิงกันตรงไหนอะเนี่ย โอ้โหโอ้โหแรงดีด <laughs> แม่ดีดมากเลยไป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 โอ้ซ้ายลูกซอง ใจเย็นใจเย็นต้องเล่นระยะหน่อย <laughs> ฮึบดีแม่เขาเท่เหลือเกินลูกซองทางซ้ายเสียงมาแล้ว เอาไปไหนอะลูกไปไหนอะพี่ไปไหนอะ <laughs> จะระยะประชิดเหรอ เจอคนขนาดนี้ก็ไปอะ <laughs> เอา นี่ เอาแล้วฉันยิงอะไรเนี่ย <laughs> ถอดก่อน ยังไม่คุ้นชินใจเย็น นี่เริ่มชินแล้ว ไม่โดนนะ ฮึบเปลี่ยนกระสุนโอ้ เฮ้ยอยู่ด้านบน เฮ้ย โอ้ มันได้ระยะประชิดจริงแต่แม่งโอ้โห fire rate แรงมากครับ fire rate แบบวู้เลยอะกระหน่ำเลยอะใครชอบรัวๆได้แบบนี้เลยนี่ ระยะไม่ค่อยได้แล้วแรงดีดเยอะ ก็ถือว่าชนะกันไปฮะ ถือว่าได้ด่านถนัดอยู่นะ เหมาะกับปืนเราดีวิ่งสไลด์ยิง หลาน โอ้ยหนีไม่ทันโอ้โหปืนคู่เลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ขวางมั่วด้วย โดนเฉย โอเคแอบก่อน อะไรไปไหนล่ะลูกพี่ไปไหนล่ะ ไปไหนอ่ะ สองเลยวู้ รัวเหลือเกิน พอได้ด่านที่เหมาะแล้วมันโอ้โหมันเหลือเกิน โอ้ย เอาไงอ่ะโดนหัวเข่าตายไปดิโอ้โห ไปไหนล่ะ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสไลด์ โอ้โอ้โหมันบัดไส้เอาลูกซองมาแล้ว <laughs> นะฮะ เฮ้ยไปไหนล่ะอะไรเนี่ย วิ่งเหมือนบ้านเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ ไหนตัวไหนลูกซอง เอ้ยเอาระเบิดไล่ เอาสรุปมั่วไปหมดแล้ว <laughs> มองใครเพื่อนใครศัตรู <laughs> แม่ งงเรางงเองเนี่ย อะไรอะอยู่ตรงนั้นทำไมอะ อะไรอยู่ในบ้านคนอื่นอะไรอู้แล้วมีคนรู้ เอาหลังแล้วนะ โอ้ตามมาเลยโอ้โหเราสู้ความรัวเขาไม่ได้นะแต่ว่าความแม่นยำเราว่าเราถือกว่านะเอาแล้วไงโดนตรงไหนอะ โอเคเราต้องคอยยิงอย่างประหยัดนะ โอ้ มันตามหลังเลย แอบเฮ้ย โอ้ยโอ้เอาดิแลกกันไป โอ้รัวกว่าแต่เราก็แม่นกว่า ซิ่งได้นะแต่ต้องซิ่งแบบพอตัว ว่าอยู่ตรงนั้นแน่ ไหนอะ อยู่แถวไหนหมดอะ เอ้ยตามหลังมาทำไม <laughs> เฮ้ยขอปืนมาดิ เอา <laughs> แม่เปลี่ยนปืนไม่ทันลืมกดระเบิดกว้างระเบิดมันจะมันขนาดไหนอะ มาดิมาดิ เฮ้ย เอาไปไหนอะเฮ้ยขอหน่อยมา ขอหน่อยสักตัวนึงโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เล่น <laughs> โอ้ด่านคลังสินค้า <laughs> โอ้ระยะปืนน่าจะเหนื่อยอยู่แหละ <laughs> โอ้เหนื่อยมากอะ บอกเลยส่วนใหญ่ก็แบบระยะไกลทั้งนั้นละโอ้ <laughs> มา ค่อยๆเล่นนะ เอาละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ถือว่าลองปืนกันไปก่อนนะฮะก่อนจะเริ่มโอ้โหนั่นเองไม่ขนาด sniper ยังล่อนัดเดียวร่วงเลย <laughs> เว้ยไม่เหมาะเลยอุ้ยอุ้ย เอ้ยระเบิดไป โอ้ <laughs> โอเคมีแต่ sniper ซิ่งทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะถ้าเราต้อง ค่อยๆเล่นนะ โอเคพวกมัน sniper โอ้ย sniper จริงด้วยอ่ะดิ้นเลยอุ้ยแม่นมากทีมฝั่งนู้น ไม่โหดไปไหนวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยระเบิดไป แม่เราระยะไม่ได้เราต้องซิ่งนิดนึงโอ้ โอ้ต้องกระโดดนิดนึงอะกระโดดซิกแซกโอ้ยแม่โหดโหดโหด มาอู้อู้ อุ้ยเอาไปอะ โอ้ยโอ้โหเหมือนตอนนี้จะเจอของจริงแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไปไหนอ่ะ เก่งจ้าว่ะเก่งตี้ sniper ทั้งทีมเลยเอออย่างน้อยเอาวะมา เอ้ยอุดักระเบิด อู้ไม่ฟังบ้าไปแล้วเจอของจริงแล้ว มา เอออะไรนะเฮ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ยด้านบนอ่ะ เอาเฮ้ยใครได้ระเบิดเนี่ยโอ้ยโอ้ what the มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ถึงกับแพ้เลยเหรอก็นั่นแหละครับจากซ่ามานานนะครับโอ้โหพอเจอทีมของจริง sniper ทั้งทีมร้องเลยนะครับ แปลกใจมากก็คือมีนิวเคลียร์ด้วยเกมนี้ ตอกย้ำความแพ้ของเราครับกะจะตั้งใจว่ามาปลดของแต่งนะครับวันนี้ได้แค่ red dot อันเดียวเลยครับ <laughs> นะครับก็อาจจะเป็นสไตล์การเล่นที่ไม่เหมาะกับเจมนิดนึงนะครับเพราะว่า P90 นะครับ fire rate อาจจะรัวหรือแรงก็จริงนะครับแต่ระยะในการยิงนี่คือแบบถ้าระยะไกลนี่คือสู้ปืนอื่นไม่ได้เลยนะครับเจอ M4 เข้าไปเจอปืนกลเข้าไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> นะครับมันก็อาจจะเป็นการเล่นที่เหมาะแต่ละด่านนะครับในการเล่น P90 นะครับเจอด่านกว้างๆเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหกว่าจะวิ่งถึงตัวนะครับแทบจะร้อง <laughs> วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับการเล่น P90 นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เติบโตต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ